Free Fire มันเฮยเหลือเกิน
โอ้แหลกมากเลย ไม่เป็นไร เล่นเลยไม่สนอ่ะ
ยังไม่เข้าเกมเลยไอ้นาง ปิดไมค์เลย <laughs> ปิดไมค์เลย ดักเลยดักตรงนี้แหละ น่ะมาแล้วกูซวยแล้ว กลางโลไปเลย ซวยกูซวย โอ้ โด
First blood.
โด แย่มาก เอฟเคด้วยกูชอบจริงๆว่ะ ไม่เป็นไรกูทำเต็มที่สุดฝีมือกูแล้ว นี่คือเต็มที่ของฉันแล้วเนี่ย นี่แหละคือเต็มที่แล้ว โอ้ อาจจะให้คนนี้แบกได้นะ
Double kill.
เกมนี้เลย ไม่ได้มาเพื่อเล่นมาเพื่อให้แบกเท่านั้นน่ะ ไม่มีใครเล่นทั้งนั้นน่ะ ไม่มีใครเล่นแบบเอาจริงเอาจัง กูมาให้มึงแบกกูไม่ได้มาแบกเอา ได้หรือเปล่า ได้หรือเปล่าต้องใช้มีดฟันได้นะ มีดอะมีด อาจจะต้องใช้มีดฟันนะ มีดไงมีดเพื่อนมีดอุ้ยอุ้ยตายเรียบร้อย
Double kill.
แพ้แล้ว ว่าดูจากทรงน่าจะแพ้นะ ไม่เป็นไรไม่ซีเรียสอยู่แล้วนะ เกมกากไอ้เหี้ยไม่เล่นแล้ว คนไม่กากหรอกทุกคนไม่กาก ไม่สนอ่ะกูเล่นหมดอ่ะเกมอะไรกูเล่นหมดอ่ะ กูพลาดอะไรเนี่ย ไม่มีอะไรจะพูดไงในคลิปเดี๋ยวคลิปมันเงียบต้องพูดบ่อยๆพูดมั่วเลย มั่วแบบไม่สนใครอ่ะ <laughs> แล้วกูบุกจัดแหลกมาก เอ้ยติด <laughs> จะงูไปเลยเฮ้ยมันโดดมาเพื่อน เดี๋ยวมันโดดมาเนี่ย เมื่อกี้เนี่ยเห็น ทำอะไรสักอย่าง อุ๊ย เฮ้ยยืนชักปืนตั้งนาน เราทำอะไรของเราน่ะ โอ้ยไม่โดนเลยดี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 กูหลบกูหลบไอ้เหี้ย ไม่สนอ่ะ อ๋อล้มเลยกูล้มเลยกูตายแล้วไม่เป็นไร ไม่ให้ของอ่ะทำไมอ่ะ ตายดอกวงด้วยไม่สน ไม่สนใจอะไรทั้งนั้นอ่ะ เพื่อนแบกดิ กูสู้ไม่ได้ละเกมนี้ ฉันมาเพื่อเป็นตัวถ่วงเท่านั้นแต่ไม่ได้มาเป็นตัวแบก ขอร้องล่ะทุกคน ช่วยแบกฉันได้ไหม โอ้ กันหัวกันเลยไม่เอาไอ้บอลอะไรทั้งนั้นน่ะใช้ไม่เป็น ยิ่งแหลกๆขนาดนี้มันไปใช้ได้ยังไงวะ
Need equipment.
ได้
Thanks.
เอาไป กูคุณใช้ไม่มีประโยชน์หรอก ใช้ดีกว่าไอ้นาง คือ ขึ้นก่อน เราอาจจะต้องขึ้นนะ โดนละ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 กูว่าละกูว่าละกูต้องโดน กูเกลียดอย่างนี้จริง โอ้ สวยงามจริงๆ
First blood.
<laughs> โดนละ นี่ต้องลงคลิปเลยไม่สนอะไรทั้งนั้นน่ะ อุ้ยอุ้ยแบบนี้ สวยจัด พูดอะไรเนี่ย
Thanks.
ฮ่าฮ่า ฉันไม่จะมาเพื่อเป็นตัวแบกทวงนั้นน่ะ ทวงน้ำเลยนะผีตายโหง ฉันคือวิญญาณ ทุกทรมาน โอ้ เอ้ยเพื่อนล้มอ่ะเอ้ยสองคนเลย ฉันว่าตายนะเรียบร้อย ไม่เป็นไร
Double kill.
เพื่อนแบกเอาดิ อีกตัวเดียวตัวเดียว อย่าล้มเพื่อน ทีเดียวทีเดียว
Double kill.
เยี่ยม
Kill.
ยังไปได้อยู่นะ ยังไปได้อยู่ ยังจะดิ้นรน หมายถึงกูเนี่ยยังดิ้นรนอีกเลย ผมน่ะไม่ได้ทำอะไรอ่ะ เอาไปเลยพี่ ฉันไม่ได้เอามาใช้อยู่แล้วเดีย ขึ้นบันไดอยู่แล้วไหมวะ จุดนั้นน่ะมันต้องไปจุดนั้นอยู่แล้ว
Need equipment. Thanks.
ไปคนเดียวเลย <laughs> ตายคนเดียวเลย กูว่ากูโดนละ <laughs> โดนละ โดนแน่เอ้ยหรือว่าไม่โดนวะ เพื่อมาเยอะนะอาจจะไม่โดนนะ ชาร์จเลยไม่มีหรอกไม่มีได้ไงวะ ไม่มีดีว่าแล้วต้องไม่มี เพื่อน ทำอะไรสักอย่างดิมันอยู่ไหนเนี่ยแล้วกูจะเห็นไหมเนี่ยตากูบอดเนี่ย ข้างล่าง ไม่ตรงนั้น <laughs> ตรงนั้น เบิร์ดอยู่ตรงนั้น
First blood.
เว้ยว่ากูโดนลิงละ ไม่เป็นไร อ้อมเลยนะ ฮ่าฮ่า ไม่ได้ทำอะไรเลยชอบจริงๆ นี่ไม่คิดให้ทำ damage เลยให้ฉันอยู่ล่างสุดนักใช่ไหมไม่เป็นไร อยู่ให้ก็ได้ เป็นเพื่อนฉันไม่ได้ใช้อยู่แล้วเนี่ย โหเกมมิ่งโก เอาไปเว้ย
Need equipment.
อะไร ไม่เห็นไม่เห็น
Thanks.
เน็กอะไร เน็กไทย โอ้ ไม่มี เอายังไงเพื่อนกูไม่เข้าใจเดี๋ยวมึงจะเอายังไงเดี๋ยว กูงงอยู่เดี๋ยวเฮ้ย
First blood. Double kill. Ace.
เอา อยู่เฉยๆเขาก็อ่อนให้ชอบว่ะชอบพี่ อ่อนให้เยอะๆนะ กูชอบจริงๆอ่อนให้เนี่ย ขอบคุณที่ให้ชัยชนะ <laughs> ขอบคุณมากเลย ขอรับไปเลย ขอรับอย่างเต็มใจ
Thanks.
ไป
Need equipment.
ไปเลย
Thanks.
ดีเอาไปเลย
Need equipment.
กูไปทำประโยชน์เยอะอยู่แล้ว ช่วยทั้งเงินอ่ะ กูว่ามันต้องออกมาทางนี้ เชื่อไหม ไม่มี <laughs> ว่าแล้วต้องไม่มี เกลียดอย่างนี้จริงๆ มีไหม นายคิดว่ามันจะมีไหม เพื่อน เฮ้ย ได้ยินเสียงประตูมิติ ได้ยินเสียงประตูมิติ ใช่ไหม ไม่มีนะ หรือเขาจะอ่อนให้จริง โอ้ขึ้นละ
First blood.
<laughs> ลอยอย่างนี้ก็ได้เออ กูทำอะไรเนี่ย
Triple kill.
<laughs> จริงๆก็โง่อย่างนี้ก็ได้เลยไอ้ชอบจังเลย เล่นง่ายเลยเนาะดีขึ้นแล้วเลย โอ้ ยุงเยอะมาก เลิกอ่านละ ลง ซับด้วย